สวัสดีจ้า เตรียมพร้อมรับลมหนาว รู้สึกมือจะแห้งๆ <laughs> ครีมถนอมผิวไฮยานะคะ หอมมากเลยอ่ะ body lotion กลิ่น Forever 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 ยังค่ะกิฟฟารีนไฮยา Anti Aging Body Lotion กลิ่น Forever ยังโอ้ย ชื่อเนาะ <laughs> ใครเรียกยาวๆอย่างเรามั้ง บีบนะ เนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้ หอมมากเลยอะ ทาผัวหอมเมียนะคะ หอมจริงอะ ทาก่อน นี้เราไม่ได้ไปเอาบำรุงมือนะมานะคะ แล้วก็ทากับมือเหี่ยวอยู่ในห้องแอร์นะ หอม เราก็บีบซะเยอะเลยอะหอมจริงนะ หอมมากเลยอะ คือใช้แทนน้ำหอมได้เลยอะ อันนี้แขนเหี่ยวเหี่ยว แขนเหี่ยวทาแขนกัน เหี่ยวจริงอะหน้าหนาวอะ จริงนะ ปีใหม่จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย โดนกักตัวโควิดอีกอะ อ่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ครีมถนอมผิวไฮยาอยากบอกว่า หอมมากใช้ดีนะคะหอมมากใช้ดี มันจะมีครีมอาบน้ำอีกตัวหนึ่งนะคะ ครีมอาบน้ำก็กลิ่นเดียวกันเนี่ยกับตัวนี้แหละโลชั่นบำรุงผิวกาย ทาได้ทั้งตัวนะคะผิวกาย บำรุงผิวพิเศษ 100% นะคะ มีวิตามินมี jojoba oil มีวิตามิน B3 แล้วก็ เพิ่ม ทำให้ตึงทำให้ผิวตึง ชวนหลงไหลนะคะ กลิ่นหอม มีชีวิตชีวา สุขภาพผิวดี ช่วยให้สุขภาพผิวดีนะ นี่เรามาถึง สำนักงานแล้ววันนี้เรา จะมาปิดยอดนะ ไม่อยากโชว์ตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารัก ซื้อไปให้หลานน้อยที่บ้านตุ๊กตา น่ารักไหม เป็ด ซื้อไปให้หลานน้อย นางรออยู่ ปีใหม่ถ้าเกิดไม่ได้กลับก็ ส่งไปรษณีย์ไปให้ น่ารักเป็นคนชอบตุ๊กตาตัวเท่านี้แล้วก็ ก้นมันจะแบบนิ่มๆนะก้นมันนิ่มๆอย่างเงี้ยมันจะมีนิ่มๆอย่างเงี้ยเวลาน้องกินนมอะไรเงี้ยน้องจะบีบตุ๊กตาแบบ ตูดนิ่มๆแบบเนี้ยนอกเรื่องหน่อย ก่อนจะลงจากรถนะคะอย่าลืมเจลล้างมือ ใช้เจลล้างมือก่อน เจลล้างมือ อย่าลืม ใส่แว่นป้องกัน น้ำลายเราหรือน้ำลายคนอื่นกระเด็นใส่ลูกตา <laughs> นะเอาห้องจริงอะ คุณแม่ป้องกันสุดฤทธิ์ จริง ป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะคุณแม่ จริงๆแล้วเป็นคนแพ้ นี่ เห็นไหม คนใกล้ตัวเราก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ จะป้องกันเห็นไหมคะ เรียบร้อย มีแมสมี จริงๆนะ มีแมส มีแว่นมีหมวก มีเจลล้างมือนะคะ ปลอดภัย ห่วงใยรักทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมนะดู